สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวสดชื่นท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้านะวันนี้ก็คัดมาให้หกคู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดขอหน้าจอหน่อยกันเพื่อเป็นกำลังใจพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยด้วยกันจะได้ไม่พลาดแนวทางแบบนี้เนาะโอเคผมสำหรับผลงานของเมื่อวานผมเป็นยังไงบ้างนะสำหรับผลงานของเมื่อวานผมทางด้านของ เอ เอส โรม่าผมเมื่อวานก็ผมก็โดนไปสามประตูหนึ่งก็ถือว่ายับกันไปนะแรกก็จะด้านของอินเตอร์มิลานเมื่อวานก็นะผมพอดีคำเลยนะเฉือนไปชนะสองประตูหนึ่งนะฮะแรกก็จะนั่งเซบีย่าเมื่อวานก็พอดีคำเหมือนกันนะเฉือนชนะไปสองประตูหนึ่งเหมือนกันนะฮะตัวติดดาวเมื่อวานก็ถือว่าเข้าไปทั้งสองตัวเลยนะยินดีกับคนที่ตามด้วยกันนะสำหรับผลงานของวันและก็ทางด้านของลีเต้เมื่อวานก็พอดีคำเหมือนกันนะฮะเฉือนไปสี่ประตูสามนะแรกก็จะด้านของอัพบอบนะผมเมื่อวานนะเอฟบอนะเมื่อวานก็โดนไปสองประตูก็ถือว่ายับกันไปทางด้านของนอร์เจแลนด์เมื่อวานก็ถล่มไปเจ็ดประตูสองผมก็ถือว่าสดชื่นไปเต็มแรกก็ทางด้านตัวนี้สองตัวว่าอินเตอร์มิลานกับทางด้านเซบีย่าผมก็เข้าไปทั้งสองตัวเลยนะฮะและก็ชนการสามเมื่อวานต้องขออภัยด้วยจิมนะค่อนข้างที่จะเละทีเดียวนะฮะแต่ว่าในความของเราก็ก็ถือว่ายังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะใครสนใจอยากเข้าบริการนะหรือว่าอยากมาตามในครอบครัวนะพี่ชายนะสู้การมองบนเมื่อวานผมก็ถือว่าสดชื่นกันไปเต็มเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะผมบอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะอินเตอร์มิลานนะผมในครั้งนี้ก็ถือว่าสดชื่นเหมือนกัน ไปดูทางด้านของคู่แรกกันนะผมในครั้งนี้เป็นด้านของอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางของเชลซีนะผมในคู่นี้ก็จะอยู่ในศึกทางด้านของอ่าพรีเมียร์ลีกนะผมก็เป็นด้านของอาร์เซนอลนะเปิดเลยไม่ดูก่อนที่ หนึ่งจุดห้า หรือว่าหนึ่งจุดนั่นเองนะส่วนผลงานทางด้านของสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมานะผมในผลงานสูตรเป็นทางด้านของเชลซีเล่นในบ้านตัวเองเสมอกันไปที่สองต่อสองแรกก็หนึ่งผลงานแต่อาร์เซนอลเล่นในบ้านตัวเองถล่มทางด้านของเชลซีไปที่สามต่อหนึ่งเลยทีเดียวส่วนผลงานทางอาร์เซนอลตลอดห้าเกมที่ผ่านมาลงชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้หนึ่งในผลสูตรไปแพ้ทางด้านแอสตันวิลล่าไปสองศูนย์เท่านั้นส่วนผลงานทางของเชลซีเกมบอกปียตลอดห้าเกมที่ผ่านมาลงแพ้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยรับการชนะไปสองเกมและก็เสมอสามในผลสูตรไปเสมอทางของเซฟฟิลเต็ดไป สองสอง เสมอทางเบนฟอร์ดไป สองสอง และก็ไปแพ้ทางด้านของแมนซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง นะสำหรับทางด้านของเชลซีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกเสมอมากกว่านะและก็นะผมความพร้อมนะครับนี้ทางอาร์เซนอลบอกเลยว่าพร้อมความพร้อมเนี่ยพร้อมเต็มๆเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะตัวบาดเจ็บหรือว่าทีแบนเนี่ยไม่มีสักตัวเลยนะและก็จะทับมา สี่สามนะผมหน้าเป้าสามตัวในคำนี้มีทางด้านของมาร์ติโนลี่ทางด้านของฮาวเวิร์ดและก็ทางด้านของ อาบูกาโยซาก้านะผมบอกเลยว่าสามภาษาและหน้าทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ครบตีเลยนะฮะส่วนทางด้านเชลซีนะผมในครั้งนี้ก็จัดแผนโดย สี่ สอง สาม หนึ่งนะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในครั้งนี้มีทางด้านของแจ็คสันและก็การลูกมีทางด้านของอาการลักเกอร์ทางด้านของมูริตนะทางด้านของอา มูอามูคูเล่นะและก็ขาดทางด้านของอาโคพาวเมอร์ไปนะผมโคพาวเมอร์ที่บาดเจ็บไปนะครับวันนี้บอกเลยว่าส่งผลกระทบทางด้านของเชลซีอย่างมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้บอกเลยว่าเชลซีขาดทางด้านโคพาวเมอร์ไปเนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ต้องพูดมากเลยทีเดียวนะให้มองไปทางด้านของอาร์เซนอลเจ้าบ้านเลยนะฮะในค่ำวันนี้บอกเลยว่าเปิดเกมใส่กันมาแน่นอนและก็ติดกำแพงมองบนไปด้วยนะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลในค่ำวันนี้บอกเลยว่านะฮะน่าสนใจแน่นอนไปที่กำแพงสูงเต็มเวลาแล้วกันนะสำหรับเอ็นออนในค่ำวันนี้ ส่วนคู่ที่สองในด้านของเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทางเซาแธมป์ตันนะผมคู่นี้ก็จะเป็นทางของเลสเตอร์เปิดเลยไม่ดูก่อนที่ขึ้นรำดูจากผลงานหรือว่าสถิติเฮดดี้ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของเลสเตอร์นะผมในครั้งนั้นออกไปเยือนทางด้านของเซาแธมป์ตันเนาะทอดถล่มไปได้สี่ประตูของแรกก็หนึ่งผลงานทางด้านของเซาแธมป์ตันเล่นในบ้านตัวเองนะผมก็เฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์เนี่ยตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมแรกก็แพ้สองในผลงานสุดไปเอาชนะของเวสต์บรอมวิชไป สองหนึ่ง ไปเอาชนะของเบอร์มิงแฮมไป สองหนึ่งนะไปเอาชนะของนอริชไปที่ สามสอง นะก็ถือว่าทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะออกชนะมามากกว่าหรือว่าค่อนข้างที่จะออกถ้าชนะเนี่ยชนะแบบเฉือนๆแล้วกันนะสำหรับเลสเตอร์ส่วนผลงานของเซาแธมป์ตันเนี่ยตลอดห้าเกมที่ผ่านมาแพ้ไปสามเกมเสมอหนึ่งแรกก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวสำหรับทางด้านเซาแธมป์ตันบอกเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเละมาพอสมควรในผลงานส่วนใหญ่ไปแพ้ทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้ไป สองหนึ่ง ไปแพ้ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ไป สามสอง บอกเลยว่าทางด้านของเซาแธมป์ตันจะออกไปทางด้านของเลสเตอร์ในครั้งนี้ฟอร์มทางด้านของเลสเตอร์กำลังที่จะร้อนแรงนะฮะและก็ค่ำคืนนี้ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยอยู่ที่อันดับหนึ่งของตารางแล้วก็ทางอิปสวิชทาวน์เนี่ยค่อนข้างที่ตามตูดมาแบบติดแล้วเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางด้านเลสเตอร์เนี่ยมันต้องการสามแต้มนะเพราะว่าทางด้านอิปสวิชทาวน์ตามตูดมาติดแล้วนะผมในค่ำคืนนี้ให้มองทางด้านของเลสเตอร์เลยนะได้เปรียบเกมเล่นในบ้านนะแรกก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าไม่แพ้แน่นอนนะฮะ ส่วนคู่ที่สามในด้านของราซิโอจะเปิดบ้านรับการเยือนของยูเวนตุสนะผมคู่นี้ก็เป็นทางของยูเวนตุสนะเปิดเลยไปดีกว่าที่เมื่อไหนเมื่อกันนะส่วนผลงานทางด้านของสถิติที่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเป็นเกมบ้านใครบ้านมันในผลที่สุดเป็นทางด้านของยูเวนตุสนะเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะแพ้สองศูนย์นะฮะแล้วก็หนึ่งผลงานนั้นราซิโอนะบอกเอาชนะไปได้หนึ่งประตูก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาในส่วนผลงานทางด้านของราซิโอเกมเล่นในบ้านตัวเองตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมนะและก็แพ้ถึงสามเกมเลยทีเดียวนะสำหรับราซิโอฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูดีเหมือนกันในผลที่สุดไปถล่มทางซาเลร์นิตาน่าไป สี่หนึ่ง ไปถล่มทางของยูเวนตุสไป หนึ่งศูนย์ นะฮะส่วนผลงานทางด้านของยูเวนตุสตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเก็บเอาเวียนะยังไม่เคยชนะเขาเลยเป็นการแพ้ไปสองเกมนะและก็เสมอสามในค่ำคืนนี้ผมบอกเลยว่าทางด้านของยูเว่ในค่ำคืนนี้มันค่อนข้างที่จะอ่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางด้านของยูเว่เนี่ยในผลงานสุดมันไปแพ้ทางด้านของอ่า ลาซิโอมาแล้วเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางด้านของยูเว่เนี่ยความพร้อมบอกเลยว่าพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ให้มองทางด้านของยูเวนตุสเลยกันนะถึงฟอร์มจะดูแย่ก็ตามนะฮะในค่ำคืนนี้ทางด้านของลาซิโอถึงแม้จะเล่นในเปรียบดูเล่นในบ้านเองก็ได้เปรียบแน่นอนนะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางยูของด้านยูเว่ในค่ำคืนนี้เก็บใช้หน่อยและก็เหลือชื่อมาเมื่อในเมื่อกันนะฮะในค่ำคืนนี้น่าสนใจมากสำหรับทางด้านยูเว่ส่วนคู่ที่สี่เป็นทางด้านของแซงทูดอยน้องจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเคเอเกนนะคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของเคเอเกนนะเปิดเลยไม่ดูก่อนที่ขึ้นตัวนำอยู่จากผลงานหรือว่าสถิติเฮดก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาในผลงานสุดเป็นทางด้านของแซงทูดอยนะผมเล่นในบ้านตัวเองนะผมเอาชนะไปได้สี่ประตูของแรกก็หนึ่งผลงานทางด้านของเคเกนออกไปเยือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูศูนย์ส่วนผลงานทางด้านของแซงทูดองเนี่ยตลอดห้าเกมที่ผ่านมาผมยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะเป็นการชนะไปสี่เกมนะแรกก็เสมอหนึ่งในผลงานสุดไปเสมอทางด้านของอ่าลีเอสไป สามสามนะแรกก็ไปเอาชนะของเวสเตอร์โลนะผมไปที่ สองศูนย์ เอาชนะของคัมบุตรไป สองหนึ่ง โดยทางด้านของแซงทูดองเนี่ยก็ถือว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันส่วนผลงานทางด้านของเคเกนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกเบียนะชนะไปสองเกมแพ้สองแรกก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมสำหรับทางด้านของเคเกนฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop ลงพอสมควรทุกคนเลย แต่ว่าในครั้งนี้ผมยังมองว่าทางด้านของเคเกนเนี่ยมันมีแรงจูงใจค่อนข้างที่สูงกว่าทางด้านของแซงทุยดองและก็อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเคเกนเนี่ยมันต้องการสามแต้มเพราะว่าทางด้านของเบซูเล่นเนี่ยต้องการสามแต้มนะเพราะว่ามันตามสูตรมาติดแล้วนะค่ำคืนนี้ผมมองว่าทางด้านของเคเกนถึงแม้จะเล่นนอกบ้านก็ตามถึงแม้ฟอร์มจะได้เปรียบหรือว่า drop ลงก็ตามนะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมยังมองว่าทางด้านของเคเกนเนี่ยยังยังไหวเหมือนกันนะยังยันไหวหน่อยนะเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ให้มองทางด้านของเคเกนแล้วกันนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปก็เป็นด้านของอ่าโบโตซานี่เนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของ นะเป็นทางด้านของบูคาเลตนะผมคู่นี้ก็เป็นด้านของโบโตซานี่นะเปิดเลยไม่ดูก่อนที่ปอปาตรงนั้นดูจากผลงานหรือว่าสถิติเฮดเป็นทางด้านของบูคาเลเตอร์นะผมเด็ดเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสามเกมเลยนะที่เคยจะด้านของโบโตซานี่มาในผลงานสุดก็ชนะไปได้สองประตูศูนย์ส่วนผลงานทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้หนึ่งโดยภาพรวมสำหรับทางด้านโบโตซานี่ก็ถือว่าเก็บชัยมาได้จองตัวเนื่องกันในผลงานสุดนี้เอาชนะไปได้สี่ประตูหนึ่งแรกก็หนึ่งผลงานนะผมเอาชนะทางด้านของอ่าไอซี่นะผมไปที่สองหนึ่งก็ถือว่าทางด้านของโบโตซานี่เกมเล่นบ้านตัวเองก็ถือว่าดูเดือดกันส่วนผลงานทางด้านของบูคาเรสเนี่ยตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกเบียนนะผมยังไม่เคยชนะใครเลยเป็นการแพ้ไปสามเกมแรกก็เสมอสองบอกเลยว่าทางด้านของบูคาเรสเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop ลงพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้ไม่ต้องพูดมากเลยนะผมให้มองทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่เลยนะฮะในคำนี้บอกเลยว่าไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนาแรกก็เลทที่เปิดมาเพียงแค่ปอปาตรงเท่านั้นนะผมมองว่าสบายๆเลยสำหรับทางด้านของโบโตซานี่ในคำนี้ส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นด้านของอาคาราคูคู่เนาะจะเปิดบ้านรับการเยือนด้านของเบสตัสนะผมคู่นี้ก็เป็นด้านของเบสตัสนะจะเปิดเลยไม่ดูก่อนที่ปอปาตรงเท่านั้นดูจากผลงานหรือว่าสถิติเฮดในผลงานสุดเป็นทางด้านของเบสตัสนะผมเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นัดแรกก็หนึ่งผลงานเล่นในบ้านทางอาคาราคูคู่นะผมเอาชนะนั้นก็เสมอไปที่หนึ่งประตูหนึ่งส่วนผลงานทางด้านอาคาราคูคู่เนี่ยตลอดห้าเกมที่ผ่านมาลงชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้หนึ่งในผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะทางของอา กาซิเซเฮียไปสามหนึ่งแรกก็ถล่มทางด้านของบูคาเซตนะผมไปที่สองหนึ่งทางด้านของอาอาคาราคูคูก็ถือว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับอาคาราคูคูลิเกแล้วตัวเองส่วนผลงานทางด้านเบซิฟาเกมออกเบียตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมชนะไปสองเกมเสมอสองแรกก็แพ้หนึ่งโดยภาพรวมสำหรับทางด้านเบซิตัสฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละมาเหมือนกันและก็ทางด้านของอาอาคาราคูคูเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมาอย่างต่อเนื่องและก็ได้เปรียบเกมเล่นมาด้วยในการนี้ผมมองว่าทางด้านอังคาราคูคูเนี่ยเฉือนชนะแน่นอนนะฮะในการนี้เล่นในบ้านตัวเองบอกเลยว่าได้เปรียบนะฮะขอเป็นพระรองอย่างทางด้านของอันคารากูคูแล้วกันนะฮะแรกก็ตัวนี้สองตัวแล้วกันนะผมในครั้งนี้ผมก็คัดมาให้ไปที่เรียบร้อยนะเหมือนเมื่อคืนเลยแล้วกันนะตัวแรกเลยนะผมในครั้งนี้ฮะบอกโหเน้นไปทางด้านของอาร์เซนอลเลยนะในครั้งนี้ถาดทางด้านของโคพาเมอร์ไปนะผมสำหรับทางด้านของเชลซีในครั้งนี้บอกเลยว่านะแจ่มแจ่มแน่นอนนะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลในครั้งนี้นะฮะแรกก็ตัวที่สองนะผมในการทำคืนนี้นะผมแนะนำให้มาตามในครอบครัวแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอส่งลิขสิทธิ์ไว้ให้ในครอบครัวแล้วกันนะใครที่สนใจอยากมาตามนะพี่ชัยก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมมีตัวภาษาอังกฤษเรียงราบชาติอยู่นะพี่กดเข้ามาปุ๊บแล้วพี่นัทมันจะขึ้นไปที่แอคเขียวของพี่ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มผมได้แล้วนะฮะโอเคแล้วนะสำหรับชุดการสามนะผมในการวันนี้นะผมตัวแรกเลยนะผมเป็นด้านของอาร์เซนอลนะฮะ และก็ตัวที่สองนะผมในค่ำวันนี้ให้มองทางด้านของเลสเตอร์ได้เลย และก็ตัวที่สามนะผมในค่ำวันนี้ขอเป็นพระรองอย่างทางด้านของอังคารากูคูแล้วกัน โอเคแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากมาตามชุดการสามหรือว่าชุดการสี่หรือว่าตัวเล่นสองตัวนะพี่ชายก็ตามเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะใครสนใจก็รีบตามเข้ามาแล้วกันจะได้ไม่พลาดในทางแบบนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณครับผม